Mentioned before. So actually, you will have a single window.
ก็จะโชว์ผลออนไลน์ real time เลยนะครับ
That's you can see after this, and faster information for all people. And then, of course,
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น แล้วก็บันทึกทุกคนสามารถเข้าไป
the license, and then the fourth of the system. So this is a sample.
นะครับ ในการบริหารของตนตรวจสอบบัญชีตรวจสอบอะไรตรวจสอบอย่างเดียว แต่ไม่ได้บังคับให้สมาชิก แล้วพอกลับมาเป็นก็ผ่านไปอีก2 ปี ก็ยังไม่ประกาศใช้นะครับ ยังไม่เคยเป็นสมาชิกสมาคม หรือสมัครเป็นทันที มันเป็นไปไม่ได้ มันตลกมากๆออสเตรเลียเข้าร่วมเป็นสมาชิกของ AFF ยากที่จะเชื่อ และผมเชื่อว่าท่านสื่อมวลชน และแฟนฟุตบอลก็ไม่เชื่อ แต่เพียงแต่บางทีก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ บางที
ที่พวกเรานะครับจะได้แสดงออกที่จะได้การแก้ข้อบังคับการเลือกตั้งนะครับ โดยใช้เหตุการณ์
เป็นเช่นไรนะครับ ดังนั้นเองผมขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่คิดว่า
เรียบร้อยตามกติกาของสมาคม ตามกฎหมายตามที่กกทรับรอง หิ้วข้าวคนละ5 กิโล เอาหม้อหุงข้าวกระทะไป นั่นคือเล่าสู่ให้ฟังนะ ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จเพราะ สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยอันใดก็ตามหลายๆอันเนี่ย มีวาระดำรงตำแหน่ง2 ปี
นิยามว่าผมจะเหมือนกับผู้เล่นคนหนึ่งนะถ้าโค้ชเขาไม่เลือกผมไม่ทำงาน หรือไม่เลือกให้ลงสนามอันนี้เราต้องรับได้ นะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงบรรยากาศหรือว่าสิ่งที่เราเห็นกับสมาคม
เป็นแนวร่วมในเรื่องของการเรียกร้องให้เกิดความยุติธรรมในการเลือกเราคิดว่า ธรรมนูญเนี่ยถ้าจะแก้ก็สามารถทำได้